สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ MVP Master วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรีวิว 2025 Honda Civic รถซีดานยอดนิยมที่ได้รับการพัฒนาใหม่ทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะมาดูกันว่ารุ่นนี้มีอะไรน่าสนใจและคุ้มค่าหรือไม่ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก 2025 Honda Civic ยังคงเอกลักษณ์ความสปอร์ตและความพรีเมียม กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่ขึ้นเสริมความดุดัน ไฟหน้าเลดทรงเรียวยาวพร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันช่วยเพิ่มความทันสมัย กันชนหน้าและหลังออกแบบใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น เส้นสายตัวถังดูเฉียบคมและปราดเปรียวมากขึ้น เพิ่มความพรีเมียมด้วยมือจับประตูและกรอบหน้าต่างโครเมียม ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่มีขนาดให้เลือกทั้ง 17 และ 18 นิ้วตามแต่รุ่นย่อย ห้องโดยสารภายในได้รับการปรับปรุงใหม่ให้กว้างขวางและทันสมัยมากขึ้น วัสดุตกแต่งคุณภาพสูงพร้อมดีไซน์ที่เรียบหรู เบาะหนังแท้หรือหนังสังเคราะห์แล้วแต่รุ่น พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบใหม่ที่จับถนัดมือ หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเครื่องเสียงจาก Bose ในบางรุ่นช่วยเพิ่มอรรถรสในการฟังเพลง แผงคอนโซลหน้าออกแบบใหม่ให้ใช้งานง่ายขึ้น เบาะนั่งด้านหลังพับได้แบบ 60 ต่อ 40 ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งาน ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซนช่วยให้ห้องโดยสารเย็นสบายมากขึ้น ด้านสมรรถนะ 2025 Honda Civic มีตัวเลือกเครื่องยนต์ 2 แบบรุ่นมาตรฐานใช้เครื่องยนต์ 2.0 ลิตร 4 สูบให้กำลัง 158 แรงม้าและรุ่นเทอร์โบ 1.5 ลิตร 4 สูบให้กำลังสูงสุด 180 แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์ CVT ที่พัฒนาใหม่ให้ขับขี่นุ่มนวลและตอบสนองได้ดีขึ้น ระบบกันสะเทือนถูกปรับแต่งใหม่ให้การทรงตัวดีขึ้น และเกาะถนนได้ดีขึ้น ระบบความปลอดภัย Honda Sensing ยังคงมีให้ครบถ้วนทั้งระบบเตือนการชน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ราคาจำหน่ายของ 2025 Honda Civic ในตลาดต่างประเทศเริ่มต้นที่ประมาณ 25,000 ดอลลาร์หรือราว 900,000 บาทไทยขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชันที่เลือก ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าทั้งในเรื่องของดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะ เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับ Honda Civic รุ่นใหม่นี้ตอบโจทย์การใช้งานของคุณหรือไม่ คอมเมนต์บอกเราได้เลยและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม MVP Master เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ